สวัสดีครับพบกับช่างกรอีกแล้วนะครับ วันนี้มาซ่อมเตารีด Tefal นะครับ มีช่างกรรื้อแล้วนะรื้อเช็คไปแล้วนะครับ เบื้องต้น รุ่นนี้นะ Tefal Pro Express นะ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ มีไฟโชว์อยู่ตรงนี้ด้วยนะมีไฟโชว์ตรงนี้นะ ไฟตรงนี้ด้วยนะ นี่จะมีแผงอยู่นี่นะครับมีหม้อต้มนะครับ มีหม้อต้มด้วยนะรุ่นนี้นะเดี๋ยวนี่นะครับ โอ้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 ยน้ำหกลืมไป เดี๋ยวช่างกร test ให้ดูก่อนดีกว่านะครับ test อาการให้ดูก่อนนะ น้ำหกแล้ว รุ่นนี้จะมีหม้อต้มมีปั๊ม ฮีเตอร์2ชุดนะครับ นี่นะ มีหม้อต้มมี solenoid valve แล้วก็มีปั๊มด้วยนะครับ มีปั๊มด้วยนะ ปั๊มนะ มีฮีเตอร์ ที่หม้อต้มมีฮีเตอร์ด้วยนะมีวาล์วแล้วก็มีชุดฮีเตอร์ชุดนี้อีกชุดนึงครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะ เดี๋ยวช่างกรจะลองให้ดูนะครับอาการมันนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองกันนะครับ test กันนะ อันอื่นเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ปลั๊กก่อนนะ ก่อนนะครับ ปลั๊กก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ กดสวิตช์นะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะ ใช้กดออกก่อนนะครับ ปั๊บนะครับมันจะกระพริบก่อนนะครับ ไฟตรงนี้ก็กระพริบด้วยนะ กระพริบนะครับ แต่ถ้าความร้อนได้ที่มันจะสั่งปั๊มทำงานนะครับ คอยฟังเสียงปั๊มนะครับ คือตอนนี้ช่างกร test แล้วนะครับทุกอย่างทำงานปกติแต่ว่าเวลากดให้ไอ้น้ำออกนะครับไอ้น้ำไม่พ่นนะ เวลากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เพื่อพ่นไอ้น้ำมันไม่พ่นนะครับไอ้น้ำไม่ออก ถ้ามันความร้อนได้ที่แป๊กมันจะสั่งปั๊มทำงานอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะ ปั๊มตรงนี้นะปั๊มจะสั่งปั๊มตัวนี้ดูดน้ำเข้ามาในถัง ความร้อนนะถังต้มหม้อต้มนะครับ ปั๊มดูดน้ำจากในนี้ วิ่งเข้าไปหม้อต้ม ทีนี้เวลาความร้อนได้ที่เรากดสวิตช์ตรงนี้ นะครับมันจะมาสั่งให้ โซลินอยด์ตัวนี้นะโซลินอยด์ตัวเขียวนี่ทำงานนะครับ220โวลต์นะจ่ายไฟ ให้ตัวนี้ทำงานเนี่ยปั๊มทำงานแล้วนะครับฟังเสียงนะครับ ปั๊มทำงานนะฟังเสียงมันจะสั่นๆนะครับ ปั๊มทำงานนะครับ พอปั๊มทำงานความได้ที่ได้ปริมาณมันก็จะขึ้นตัวนี้เลยนะ ขึ้นตัวนี้เลย ขึ้นว่าให้เติมน้ำนะครับเนี่ยกระพริบอย่างเงี้ยคือว่าให้เติมน้ำอาการเหมือนกับว่าน้ำมันไม่เข้านะครับ น้ำไม่เข้านะไม่สั่ง มันก็ไม่สั่งให้ solenoid ตัวนี้ทำงานด้วยนะครับ อาการมันนะอาการนี้นะ ทีนี้ เดี๋ยวช่างกรจะฟิวชั่นนะครับ เนี่ยช่างกรไปรื้อปั๊มของ Philips มาแล้วนะครับ ช่างกรมีเตารีด Philips อยู่ ตัวหนึ่งตัวนี้ลูกค้าให้มาด้วยนะครับ ส่งมาซ่อม2ตัว เอาคืนตัวเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งให้ช่างกรเลยเป็นทดแทนค่าซ่อมค่า service อะไรไปนะครับ ช่างกรก็ใช้อยู่นะครับ แต่เอามารื้อนะครับ เอาละไป ช่างกรเอามารื้อจะเอาปั๊มตัวนี้ test นะครับ แทนปั๊มตัวนี้นะ จะมาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะได้เดี๋ยวช่างกรขอต่อกันนะต่อสายต่ออะไรก่อนนะครับ ก่อนจะถอดเช็คนะครับ อย่าลืมชักปลั๊กนะครับ ทุกครั้งนะครับผมอันตรายนะช่างกรโดนดูด เคยโดนดูดมาแล้วนะครับ ลืมชักปลั๊กนะครับ เห็นไหมครับยังมีหม้อต้มมีปั๊มอยู่ตรงนี้นะปั๊ม นี่นะครับ มีหม้อต้ม มีวาล์ว มีแผงควบคุมนะครับ มีรีเลย์2ตัว แล้วก็มี เดี๋ยวช่างกรให้ดูนะ ตัวสั่งตัวไหนสั่ง ตัวปั๊มตัวไหน <coughs> นี่นะไอตัวขาว2ตัวนี้นะ ตัวขาวตัวนี้ที่มีสายขาวออกนี่ มันจะมาสั่งให้ฮีเตอร์ หม้อต้มทำงานนะครับ ส่วนรีเลย์สีขาวตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะมาสั่งให้ ตัวนี้นะครับ สั่งให้ฮีเตอร์ไอตัวจานรีดนี่นะ แผ่นรีดนี่นะทำงานนะ ส่วนปั๊มน้ำนะ สีน้ำตาลนี่นะครับ ปั๊มน้ำมันจะมาตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวสั่งปั๊มน้ำนะทรานซิสเตอร์ตัวเล็กเนี่ยครับ ส่วนตัว solenoid ตัวนี้นะเนี่ย solenoid ตัวสีน้ำเงินเนี่ยสั่งด้วย ตัวนี้นะครับ นี่ทรานซิสเตอร์อีกตัวนึงตัวเล็กนี่นะครับตัวสามขานี่นะ สังเกตง่ายคือไล่สายเอานะครับ ไล่สายมานะเนี่ย สายสีดำมันมาเข้านี่นะครับ นี่ ส่วนสายสีน้ำตาลนี่มันมาเข้านี่นะครับนี่เราง่ายๆนะ เราก็จะรู้นะครับ ไล่สายกลับมาก็จะรู้สายอีกสายเส้นนี้เป็น common กันคือเป็น neutral นะครับ เนี่ยมันพวกมันร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น neutral นะ ไล่ดีไล่ดีๆนะครับ ก็จะรู้ว่าถ้าเกิดปั๊มไม่ทำงานตัวนี้มีปัญหาไหม ถ้า solenoid ตัวนี้ไม่ทำงานตัวนี้อาจจะมีปัญหา แต่มันต้องตาม step มันก่อนนะครับ ตอนนี้คือตาม step หมดนะครับทำงานทุกอย่างแต่ว่า ไม่พ่นน้ำนะครับ ไม่พ่นน้ำแล้วก็ขึ้นว่าให้เติมน้ำ เดี๋ยวต้องช่างกรจะโมนะครับ เอาปั๊มตัวนี้นะ มาแทนปั๊มตัวนี้นะ เดี๋ยวจะถอดปลั๊กตัวนี้ออก นี่นะ เดี๋ยวจะต่อสายไฟต่อไปเข้าปั๊มตัวนู้นนะครับ เดี๋ยวต้องถอดสายนี้ออกมานะนี่นะ นี่ร้อนนะครับเนี่ย ไอร้อนอยู่นั่น ต้องค่อยๆคลายนะครับมันมี ความร้อนค้างอยู่นะ ค้างในหม้อต้มอยู่นะครับ ความร้อนค้างอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับมาเสียบเข้านี่นะ แล้วก็ต่อสาย จากนี่ไปเข้าตัวนั้นนะเนี่ยช่างกรจำ โมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเสียบลองดูนะครับ ปั๊มนี้ดึงออกมาได้เลยนะครับนี่ ตัวนี้มันดึงออกมาได้เลยนะ มันแค่เสียบไว้นะครับ มันแค่เสียบไว้นี่นะครับดึงออกมาได้เลย นี่นะ โหหาซื้อยากนะครับเนี่ยน่าจะแพงด้วยนะตัวนี้นะ ถ้าก่อนสันนิษฐานว่ามัน น่าจะอุดตันนะครับตัวปั๊มน่าจะอุดตันนะครับ มันเลยน้ำมันเลยไม่เข้ามาต้มนะครับ เดี๋ยวไงไม่ได้จริงต้องรื้อดูเลยนะครับเนี่ย รู้ดูไปรอบแล้วมันก็น้ำออกอยู่แต่ออกน้อยนะครับออกน้อย เดี๋ยวช่างกรก็เพื่อความชัวร์จะเอาปั๊มตัวนี้มาใช้แทนนะครับ ติดตามนะครับผม นี่นะครับช่างกรเสียบเอางี้เลยนะ เสียบแบบนี้เลยแล้วก็ย้ำเข้าด้านนี้ส่วน ท่อนี้แล้วก็ เสียบแล้วก็พันเอาก่อนนะครับพันแน่นๆหน่อยนะครับตรงนี้มันจะมีแรงดันน้ำนะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ประกอบร่างแล้วนะครับเข้าที่แล้วตัวนี้ไม่ต้องใส่ ถังน้ำนะครับ แต่ถังน้ำเราจะมาใช้ตัวนี้แทนนะตรงนี้ต้องใส่นะครับ ของฟิลิปนี้นะต้องใส่นะแล้วก็ ต่อสายมา สายปั๊มเรียบร้อย สายไฟเรียบร้อย โยกเยกหน่อยนะครับโอ้ คนเดียวครับ คนเดียวก็จะลำบากนิดนึง จะลองแล้วนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ปั๊บเข้าให้ กดสวิตช์นะครับ นี่นะ ติดแล้ว รอจนปั๊มทำงานนะครับ มันจะมีเสียงรีเลย์สั่งนะเวลาปั๊มทำงานนะต๊อกแต๊กอะไรนี้นะครับมันจะมี เหมือนมีจังหวะของมันนะครับ ที่ตักสองอันนะครับ Tefal Fusion Philips นะครับ ลองดูนะครับถ้าไม่ได้จริงให้ก่อนอาจจะต้องโมนะครับต้องหาปั๊มของ Philips มาโมใส่นะครับให้ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าโอเคไหม ป๊อกแป๊กแล้วครับ ป๊อกแป๊กแล้ว สายหลวมหรือเปล่า อันนี้สั่ง อ๋อสายหลวมนะครับ สั่งแล้วนะครับทำงานแล้วนะ ทำงานแล้วสั่นแล้วหยุดแล้วนี่กดแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ออกแล้ว ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าน็อตปั๊มมันก็จะทำงานใหม่นะครับสายหลวม ถ้าสายหลวมมันก็อ๋อ สายหลวมนะครับเมื่อสักครู่นะ มาอีกแล้วมาแล้วนะ สายหลวมนะครับตรงนี้นะ <laughs> โอเคนะครับตามนี้นะเป็นแนวทางนะครับผม เพื่อความชัวร์นะครับถ้า test การ test ปั๊มนะครับว่าปั๊มเสียไม่เสียนะครับเนี่ยเดี๋ยวช่างกรจะรื้อตัวนี้นะครับ หรืออาจจะต้องสั่งนะครับหรือยังต้องโมก็ว่าอีกทีนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพอเป็นแนวทางนะครับผม